เอาละครับ ก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะ ในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กับเกม Sword of Justice จากทางค่าย NetEase กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำในส่วนของผู้เล่นมือใหม่หลายๆท่าน ที่กำลังน้อยอกน้อยใจนะครับว่าตัวเองเนี่ยเวลาลงบอสแล้วเนี่ยของ drop ก็ไม่ค่อยดีเลย แล้วมันลงได้แค่อาทิตย์ละครั้งเท่านั้นนะครับ ครั้งหรือ 2 ครั้งเนี่ยเลยทำให้หลายคนเนี่ยค่อนข้าง panic แล้วก็เกิดอาการเซ็งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยมีวิธีดีๆ ที่จะช่วยให้คนดวงเกลืออย่างเราเนี่ยมีของที่ค่อนข้าง full แล้วก็เต็มคาราเบลมากขึ้นด้วยนะครับ แล้ววิธีตรงนั้นเนี่ยมันช่วยอะไรเราได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีบอกด้วยนะ แต่ก่อนจะไปชมคลิปเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำ LINE ซี่การ์ดร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเกมมือถือราคาถูก หรือเติมเกม Sword of Justice กับทาง LINE ซี่การ์ดเนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะ ก่อนที่เราจะไปพูดในส่วนของการ drop ของนะครับ เรามาดูทางฝั่งของ dungeon กันก่อนดีกว่านะสำหรับใครที่ยังลงไม่ครบนะครับ แนะนำว่าให้ลงไปได้เลยนะ ลงได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 3 ครั้งด้วยกัน แล้วแต่ว่าเราอยากจะลงเยอะขนาดนี้ไหม หรือว่าจะรอในส่วนของอาทิตย์หน้าแล้วมาลงทีเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับผม อันดับแรกเนี่ยมันจะมีเรื่องของการจับทีมก่อน 1 รอบใช่ไหมครับ ที่ยังไงก็ต้องลงให้ได้ เพราะว่าของที่ได้มาก็ค่อนข้างคุ้ม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหินในการตีอาวุธเทพ หรือแม้กระทั่งพวกของในการ craft ขึ้นหยกสีทอง หรือว่าหินสีทองอะไรพวกนี้นะ รวมถึงการลงเดี่ยวด้วยที่จะได้พวกของบอส1ชิ้นหรือ2ชิ้นแล้วแต่ดวงของเราตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผม หรือมีมากกว่านั้นอีกก็คือการลงผ่านใบโชคดี หรือว่าดันที่พิเศษเพิ่มขึ้นมาอีก1ครั้ง ในการที่เราเนี่ยไปซื้อในตลาดนะครับผม ร้านมันจะอยู่ตรงนี้ถัดมานิดนึงนะครับ ก็จะเจอแล้วใบโชคดี สามารถซื้อเก็บไว้ได้เลย แต่มาใช้แต้มพลังกายในการซื้อนะ ถ้าใครไม่ค่อยได้ทำอาชีพเนี่ยก็สามารถซื้อทิ้งไว้ได้เลยครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของหัวข้อวันนี้กันก่อนดีกว่านะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของค่าโชคดี คุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้หรือว่าใครที่รู้อยู่แล้วอาจจะอุบไว้ไม่บอกเนี่ย ผมก็จะมาแถลงไขให้ในวันนี้นะครับผมก็คือในส่วนของแต้มความสำคัญ ของดวงของเรานั่นแหละ แต้มโชคดีเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหลายๆคนเนี่ยมีแต้มตรงเนี้ยขึ้นมา10แต้มเหมือนผมหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าแต้มตรงเนี้ยมันช่วยในเรื่องของการ drop ของด้วย ไม่ว่าจะเป็นการ drop อะไรก็แล้วแต่นะครับ เกี่ยวกับ dungeon เนี่ยมันช่วยหมดเลย ถามว่ามันช่วยเยอะไหมมันก็แล้วแต่ดวงเหมือนกัน แต่ก็จาก0เพิ่มมาเป็น1ก็ดีกว่าไม่มีนะครับผมอะไรประมาณนั้น เพราะของแต่ละชิ้นที่ได้มาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ หายากเหมือนกันนะ โดยเฉพาะของบอสเนี่ยค่อนข้างโหดเลยนะครับ ถ้าใครดวงไม่ดี มันไม่ drop นี่ก็จบเลย มันจะมีเรื่องของลูกเต๋าอยู่ที่หมุนทุกครั้งเวลาเรากดสุ่มใช่ไหมถ้าเกิดใครมีค่าโชคเยอะๆเนี่ย โอกาสที่มันจะเข้ามาหาตัวเราเนี่ยก็มีสูงด้วยเช่นกัน แล้วทีเนี้ยเราจะไปหาค่าโชคเนี่ยจากไหนนะครับผมที่มันได้เยอะๆ อันดับแรกเลยเนี่ยมันก็จะมีทางฝั่งของ ตัวข่าวลือทั้งหมดที่เราหามาได้หรือเรายังไม่ได้ทำกันเนี่ยไปไล่เก็บให้ครบเลยนะครับมีโอกาสที่จะได้ค่าโชคดีเพิ่มขึ้นด้วยอย่างน้อยก็ประมาณสัก5จุดหรือไม่ก็10จุดแล้วแต่รอบนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าข่าวลือพวกเนี้ยมันมีข่าวลืออันไหนที่สามารถเพิ่มค่าโชคดีให้เราได้บ้างแต่ถ้าเกิดใครที่เป็นสายขยันทำไว้ให้หมดเลยครับอย่าให้มันเหลือเลยนะก็จะช่วยตรงเนี้ยได้เยอะแล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับผมส่วนที่2เนี่ยก็คือตรงนี้เลย map นะครับ map พวกนี้ถ้าเกิดเราสำรวจครบนะครับค่าโชคดีของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเยอะด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะเพิ่มให้ มากน้อยแค่ไหนนะเพราะว่ายังเก็บไม่ครบเลยสัก map ตัวผมเองนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเก็บครบตรงเนี้ยการสำรวจอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเพิ่มให้สักนิดสักหน่อยนึงเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เก็บค่าโชคดีไว้ให้มันครบนะครับอย่างต่ำเนี่ยถ้ามีสักประมาณ 50% เนี่ยก็ดีแล้วแต้มมันไปถึง100แต้มได้นะครับผมเป็นค่าสูงสุดนะถ้ามากกว่านี้ก็ไม่เกิดผลแล้วหรืออีกวิธีหนึ่งที่เพิ่มง่ายๆเลยนะครับให้เรามาดูในส่วนของ skill นะครับคุณสมบัติพิเศษแล้วก็มาที่เที่ยวเล่นตรงนี้มันจะมีบอกเขียนครับว่าคนดีโชคดีใช่ไหมครับตรงเนี้ยมันก็จะช่วยให้ค่าโชคดีของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะด้วยสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะทำให้มันปลดล็อก skill นี้ยังไงนะครับผมไอ้ skill เที่ยวเล่นเนี่ยมันเขียนข้างล่างว่าเรียนรู้ความชำนาญในการตกปลาแน่นอนครับว่าเราเนี่ยต้องตกปลาให้มันถึงเลเวล10ตกปลาเลเวล10เนี่ยมันคืออะไรหลายคนก็งงใช่ไหมให้มาดูที่สถานะตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาหาเรื่องของการตกปลานี่ผมยังไม่ได้เรียนเลยด้วยซ้ำนะครับใครที่เรียนรู้แล้วแล้วก็พยายามเก็บ พยายามดันอยู่เนี่ยที่ผมบอกคุณผู้ชมไงว่าพลังกายที่เอาไว้ใช้แลกใบโชคดีเนี่ยถ้าใครไม่ได้ทำอาชีพพวกนี้ก็สามารถแลกได้เลยแต่ถ้าเกิดทำอาชีพเนี่ยคุณผู้ชมจะไม่เหลือแต้มเลยครับวันหนึ่งเนี่ยเหลือไม่ถึง200ด้วยซ้ำนะครับเพราะเราต้องมาลงกับพวกนี้นี่แหละเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ค่าโชคดีจากการตกปลาเลเวล10นั่นเองถ้าตรงนี้มาถึงเลเวล10ปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ skill พิเศษหรือ skill คนโชคดีตรงเนี้ยมาใช้เรียบร้อยแล้วนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับผมยังมีอีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถหาได้จากตอนนี้เลยนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของ ตัวละครหรือว่าเหล่ายอดฝีมือนั่นเองที่จะช่วยเพิ่มในเรื่องของค่าโชคดีให้กับคนดวงเกลืออย่างเราด้วยนะครับส่วนตัวละครที่มันเพิ่มค่าโชคดีเนี่ยก็คือน้องคนนี้ ที่เป็นตัวพัดเนี่ยนะครับผมมันช่วยเพิ่มอะไรผมแนะนำว่าขึ้น2ดาวไปก่อนนะถ้าดาวเดียวไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับถ้าน้องขึ้น2ดาวไปปุ๊บมันก็จะเขียนบอกเลยว่าโชคชะตา ค่าโชคดีเพิ่มขึ้น20แต้มถ้าเกิดเราใส่ skill น้องตรงนี้ไปนะครับ ทุกครั้งที่เราลง dungeon เนี่ย มันก็จะได้ค่าโชคดีที่เพิ่มขึ้นอีก20แต้มเราก็มีโอกาสได้ของที่ rare มากขึ้นและอันนี้ก็ต้องไปวัดกับอีกคนหนึ่งด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยจะดันตัวค่าโชคดีเนี่ยมาเยอะมากกว่าเราหรือเปล่าหรือก็ขึ้นอยู่กับดวงของคุณผู้ชมด้วยนั่นแหละว่ามันจะออกไหมแต่ถ้าไม่มีแต้มตรงนี้เลยเนี่ยใครที่ดวงเกลืออยู่แล้วก็เกลือต่อไปเหมือนเดิมนั่นแหละครับหรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมองว่ามันอาจจะไม่ได้ work สำหรับเรานะครับเพราะว่าดวงก็ไม่ช่วยอะไรแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าให้อดใจรอสักหน่อยนึงนะครับผมเพราะเดี๋ยวแลกอุปกรณ์เลเวล65เนี่ยมันก็จะปลดแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะได้ของที่เป็นระดับสีม่วงจ๋า เลยนะครับอันนี้ม่วงเข้มแบบนี้นะอีกประมาณแค่1วัน13ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับผมตีให้กลมๆเนี่ยน่าจะประมาณวันอาทิตย์หรือไม่ก็วันจันทร์เนี่ยเราก็น่าจะได้ใช้มันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีแต้มคำสั่งหลอมเยอะๆนะครับเก็บไว้เลยเดี๋ยวเราจะได้เอามาแลกกันเพราะมันใช้ไม่เยอะแต่อย่าไปแลก67นะบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยเราเลเวล67แล้วแลกอันนี้ไปเลยทีเดียวดีกว่าไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันใช้แต้มเยอะมันจะไม่คุ้มกับเราเราแลกอุปกรณ์พวกนี้ให้มันครบเซตไปก่อนน่าจะมีประโยชน์สำหรับคนดวงเกลือในการที่ไม่ drop ของบอสอะไรทำนองนี้ด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะรู้ว่าวิธีการหา skill พวกนี้นะครับที่เป็น skill สำรวจเนี่ยทั้งหมดเลยนะว่าหาจากไหนมี location อะไรบ้างนะครับอย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด sub ไว้ให้เยอะๆแล้วกันนะครับถ้าถึงสัก200เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอก location พวกนี้หมดทุก skill เลยนะครับในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ